What's up man? ไม่ได้เจอกันนาน โอ้ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Fish ถ้าเกิดทุกคนไม่ได้ยินก็ ขอไปมันที่นี้ด้วยนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงผมเปล่านี่ผมอัดครั้งแรกนะ ก็ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้กันนะซึ่ง ผมก็จะมา เล่นแบบ ให้ดูกันฮะ ซึ่งไอ้ข้างบนอย่าไปสนใจมันฮะผมไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นโอเค ก็เหี้ยเลยเพื่อนโอ้ยตายเถอะมาเรามาเล่นกันเลย หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้นะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยใครที่ผ่านมาก็อย่าลืมติดตามด้วย ใช่ผมไม่เคยพูดคำนี้กับผู้ชมเลยเอ้ยท่านผู้ชมเลยผู้ชมใคร ซึ่งเสียงน่ากลัวมาก ไม่รู้เสียงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า เปิดแล้วเว้ยเบอร์ ถ้าเกิดคลิปนี้หายก็ โอ้กอด ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โหกูรู้แล้วตัวเหี้ยอะไร กะแดกมันได้ไหม ไม่ได้ แล้ว โอ้ยแมงกะพรุนแมงกะพรุนห้ามโดนโดนได้แค่หัวกูก็ไม่อยากโดนหัวเหมือนกัน โอ้โอ้ no โอ้โอ้โอ้ใจเย็นครับพี่ใจเย็น แดกมันไม่ได้เลยอะตัวใหญ่เกินไปปลาวาฬ แล้วผมต้องทำอะไรเนี่ย ฆ่าปลา10ตัวเอ้ย11ตัว อีกตัวไม่รู้เมื่อกี้อะไม่ได้ดู แต่เห็นข้างบน ขวามุมปะ นั่นแหละ นั่นคือ quest ที่เราต้องทำฮะ แต่ผมไม่เคยทำ quest เลยผมผ่านไปแบบโง่ๆก็เลยจะเห็นดาวมั่วๆหน่อย แต่ว่าในด่านแรกมันก็จะแบบ <coughs> ช่วงนี้เวลาติดคอไม่รู้เบื่อ <coughs> เป็นเหี้ย สวัสดี ให้เพื่อน โอ้ตัวใหญ่ชิบหายโอ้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 ปลาดามันมา เบื่อ หายไปเรียบร้อยฮะเยี่ยม อ๋อได้ปลาหนึ่งอันเลยเอ้ยได้ดาวหนึ่งอันแล้วปลาอะไรล่ะ ปลา โอ้ปลาวาฬเขาตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าปลา anglerfish อีกไอเวน ดาวชิ้นส่วนหนึ่งอีกหายไปไหน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ มันอยู่ตรงไหนโอ้โห คืออันนี้หลังไมค์ผมไปเล่นมานะครับโอ้โห โอ้โหตัวพวกนี้มันปลดล็อกโคตรยากเลยมานี่มานี่ เบอ มันน่ากินขนาดนั้นเลยเหรอวะฮะฮะฮะโอ้โห โอ้โอ้ ซ้ายมุมจะตายแล้ว ข้างบนซ้ายมุมจะตายแล้ว โน กดไม่ทันโอเค อย่างน้อยก็กดทันเลยวะ โอ้ ดีนะครับที่ผมรวย รวยเพราะ mod ซึ่งก็ถ้าเกิดใครอยากเล่น mod ดีๆแบบนี้มั่งก็ เห็นชื่อคลิปใช่ไหม มันจะมีไอ้สีฟ้าๆที่เขียนว่า happymod อยู่ HAPPY แล้วก็ MOD ใช่ ทุกคนจะเห็นฮะ ทุกคนได้ยินเสียงกูหรือเปล่าเนี่ย เสียงเพลงขั้นหรือเปล่า อันนี้ผมพยายามจะทำเสียงดังอยู่นะ เฮ้ยคำพูดคุ้นๆนะ เบอ continue แม่ง โอ้โห ตอนแรกก็เจอเลยเหรอ ขอแดกมั่งเบอร์ ปลาเดโม เดโม เชื้อเก็บไอ้ด่านนั้นเก็บดาวยังไม่ทันครบเลย ตัวเข้าไปแล้ว พอดีว่าผมขี้เกียจฮะ ใช่แล้วขี้เกียจมากเลยวันนี้ ขอแดกหน่อย ขอแดกหน่อย โอ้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  โอ้ โอ้ปลาอะไรนะ กินแล้วกูก็เจ็บเหมือนกันนี่หว่าโอ้ยโอ้ยโดนสายฟ้าช็อตตูดอีกไอเวน โอ้ฉลามฉลามแดกแม่งเลย โอ้กูว่าอยู่ตัวปลาตัวเหี้ยอะไรโอ้โอ้เฮ้ยโอ้ยอย่าดูดกูเข้าไปในปากเดี๋ยวกูตาย กูไม่อยากตายในวันนี้นะ อะไร อ๋อได้ดาวเยี่ยม โอ้อันนี้เปิดแล้ว เข้าไปแม่งไม่สนดาว กูจะเฮงซวยแค่ไหนแต่สุดท้ายก็เข้าไปอยู่ดี continue แม่งเลยไม่ต้องดูสกอร์ตัวเอง What the oh Jesus Christ Jesus Christ ดูเมื่อกี้เห็นอะไรเปล่า ต้องลงไปข้างล่างตามก้อนหินไปใช่ไหมเนี่ย โอ้เยี่ยม โอ้ปลาอะไรนะโอ้ แดกแต่ของกินไอเวนเอ้ย ไม่ทำ quest สักนิดอะแดกแต่ของกินแล้วก็ออกไปแบบโง่ๆโดยที่ไม่ทำ quest นี่แหละฮะชีวิตผมเบื่อ ตายเหอะให้ตายหมดเราไม่ทำแล้วไม่ทำไม่ทำ จงมานี่ จงเห็นแสงนี่ซะ เยี่ยมไปเลย เมื่อกี้เห็นอะไรเปล่าวะ แดกแดก เบื่อกดตายสองเลยเหรอ ตายตาย อ้าวไม่ตาย โอ้ยอย่าดันดิ ปลาฉลามเห็นปลาฉลามต้องแดกที่ข้าไปสัตว์เบอร์ โอ้โหเมื่อกี้เหี้ยอะไรวะน่ะ ก้อนหินลงมาดีนะ ที่กู โง่ขึ้นไป โอเค เบื่อ หลบ หลบตัวใหญ่เกินหรือเปล่าไม่รู้แต่มึงลงไปซะ แดกด้วย โอ้ยกูตัวเดี๋ยวโอเคกูไม่เจ็บโอ้โหแต่ถ้าเกิดกูโดนข้างบนกูเจ็บแน่นอน ลงไปข้างล่างตรงนี้แล้วป่ะ ก็ทางเดียวกันนี่หว่าเอาตัวใหญ่ขึ้นเยี่ยม กินอาหารแล้วตัวใหญ่ขึ้นเยี่ยมไปเลย อยากตัวใหญ่ขึ้นพอดีเลยอยากตรงไหนวะ กูแค่กินแล้วบังเกิน เดี๋ยวขอ ตัดคลิปก่อนแป๊บนึงขึ้นอะไรนักหนาว ก็ขอตัด เยี่ยมไปเลยท่านผู้ชมดูนี่สิ เมื่อกี้ตัดไปแบบสดๆร้อนๆเลยอ่ะ เมื่อกี้ท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้นะฮะว่า เมื่อกี้กูตายเบอ พอดีว่าตัดคลิปอยู่ดีๆมีก้อนหินลงมาทับตูดตายเลย <laughs> เนี่ยผมจะเล่นปลาหมึกแทนแล้วตอนนี้ ทีนี้ผมก็สามารถทำอะไรก็ได้แหละจริงเหรอวะ ก็น่าจะไม่อะ โอเค แต่อย่างน้อยไอตัวปลาหมึกน่าจะดีกว่าเมื่อกี้เยอะ โอ้ย เกือบไปแล้วเมื่อกี้ เฉียวแค่ปลายหนวดเอง ตอนนี้ผมแซงหน้าก้อนหินไปแล้ว ขอแดกก่อน อย่าแซงหน้ากูเด็กขี้โกงเบื่อ ไอ้ damage ปลาหมึกก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่พอดีว่า skill มันโกงก็เลยเอามาเบื่อ จับยัดแล้วก็แดกแดกแดก แดกแล้วก็แดก ตอนนี้ก็ทำให้ศัตรูมองไม่เห็นก็เยี่ยมเลย นั่นไง หยิบไปกระแทกคือดูกดแดกแดกแดกไม่ได้ ไม่เหมือนกับ anglerfish ไอเหี้ยนั่นฮะมันแดกได้ทั้งทุกตัว แต่ยกเว้นตัวที่มันใหญ่กว่านะโอ้ดาวดาว โดนเต็มเลย เบื่อ ไปตรงนี้ดีกว่าฮะ พอดีว่าเสียงดวง เหี้ยอะไร แล้วทุกคนจะได้ดูฉากนี้ฮะ เบื่อ อ่ะก็แดกก็ได้ โอ้ shit I'm gonna again ไปเลยมึงอ่ะ ไม่มาใช่ไหมก้อนหินนะโอ้ยโอ้โห เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นความเร็วนั่นแล้วเปล่าโคตรเร็วเลยอะ นี่ไงสิ่งที่ผมจะบอกโอ้โห มาเต็มก้อนใหญ่เลยอะชิบหายแล้ว คือโดนทีเดียวมึงตายแน่นอน 100% ฮะเบื่ออย่าถาม damage ไปทางไหนดีไปทางนี้แม่งเบื่อ เอามันติดนี่หว่า เยี่ยมเลยก้อนใหญ่เกินไปฮะ แต่ผมขี้โกงหน่อย ไม่ได้ขี้โกงสิเขาเรียกว่าขี้เกียจหน่อย มาด่านต่อไป แดกแดกโอ้โห skill นี้มันดีจริงนะเว้ยมันสามารถจับก้อนหินได้ด้วย แล้วก็โยน แล้วมันก็จะร่วงลงมา มึงอย่ามาหากู ไอ้ขี้โกงนิสัยไม่ดีเลย สรุปใครขี้โกงกันแน่วะสวัสดีเพื่อน โหตัวละครใหม่วะนะเมื่อกี้ ตัวละครใหม่ก็เฮียแหละ ทุกคนเห็นไอ้แม่นตัวนี้ป่ะไม่รู้มันคือตัวอะไรเหมือนกันแต่มันจะติดตามท่านไปทุกที่ฮะแม้แต่มึงจะอยู่ที่ไหนส่วนถ้ำก็ตาม แต่คุณต้องเห็นไอ้ตัวนั้นวัด เดี๋ยวกูจะเก็บดาวให้ครบแล้วกันโอ้เชิด เมื่อกี้คุณเห็นไอ้เหี้ยนี่ลอยมาป่ะ แล้วเกิด มา3ตัวกูจะเอาชีวิตรอดยังไงวะเนี่ย ว่าด่านนี้กูไม่รอดแน่นอนเลย fuck มันอยู่ทางไหนหมดวะเนี่ยโอ้ยมึงอย่ามา โอเค ผมมองไม่เห็น เบื่อ แต่กูอยากรู้ว่าปลาฉลามตัวเล็กคืออะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่รู้ๆก็คือทางออกอยู่ไหนครับเบื่อ โอ้ ใช่จริงด้วย โอ้แล้วมีอยู่ข้างบนด้วยโอ้โหลืมไปได้ไงวะเนี่ย กูได้ไอ้ quest เสร็จด้วย เยี่ยมเลยซึ่ง อันนี้โทรศัพท์ใหม่ผมฮะ ถามทำไมถึงต้องพูดเหรอถามทำไมเฮียอะไรเบื่อ เพราะว่า กูไม่มีวันปัญญาในการพูดแล้วอะ ไม่คิดการพูดอะไรแล้วก็พูดอย่างนี้แม่งเลยแล้วกัน โอ้ แต่เกมนี้มันก็ควบคุมยากเหมือนกันนะเนี่ยเห็นง่ายขนาดนี้แต่เกมนี้ควบคุมยากนะท่านผู้ชม แต่ดูปลาฝูงนี้โอ เคฮะ กูไม่เอาแล้ว ไปกับเบอร์ ข้างล่างมีอะไรวะเนี่ย เออเออเออใจเย็นๆครับพี่ อย่าแดกตูดกู เอา จับมันดีกว่าไอสัตว์ชิบหายละเบื่อ มันน่าจะโกรธสัตว์เลยอะโห เอียงตัว เอียงตัวมาเลย โอ้ชิบหายละโอ้ มองไม่เห็น ดีนะที่ผมมีหมึกฮะ ไม่งั้นไอ้ปลาฉลามนั่นมันตามติดตูดกูแน่นอน แดกของฟรีเนี่ย ไปต่อกันดีกว่าฮะ โอเค กูรู้วิธีจัดการปลาฉลามแล้ว มานี่เลย ไป มานี่ไป จะได้ไม่ต้องตามตูดกูไอเวน โอ้ ว้าว รู้ไหมฮะ ปลาตัวไหนที่กูเกลียดที่สุดในเกมนี้ ไอปลาแมงกะพรุนพวกนี้แหละ แต่ถ้าเกิดเราชนหัวมัน เราก็จะเป็นการ กัดมันแทนฮะ เอาไปสักดอกหนึ่งเปล่าครับพี่ กัญชาดีนะ ดีก็เฮียแล้ว เบอร์ ดมไป ดมหอมให้หอมชื่นใจเลย ก็เฮียแล้วเพื่อน โอ้ไม่ โอ้โห มันบิดตัวมาเลยเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นปะ อุ้ยเหลียวหรือ เออตูดกู เออ ก็มีเพียงแค่นี้แหละคลิป บายบาย